นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง เรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ การบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมในช่วงที่หนึ่ง คือมีการแสดงพระธรรมเทศนาได้จบลงแล้ว ในลำดับต่อไปเป็นการแสดงพระธรรมเป็นการสวดพระอภิธรรม ซึ่งเป็นช่วงที่สองของการบำเพ็ญกุศล สวดพระอภิธรรมในค่ำคืนสุดท้าย เพื่ออุทิศกัลปนาผลแด่ดวงจิตวิญญาณ ของนายสัญชัยจิตภักดี ท่านที่เคารพทุกท่านครับ เพื่อน ดี อาร์ เอ and the Gang ได้กล่าวถึงโอ๊ตเพื่อนรักว่า ขอบคุณจังหวะชีวิตที่ทำให้เราได้หวนกลับมาเจอกันอีกครั้ง เกิดช่วงเวลาดีๆที่เราหัวเราะร้องไห้ร้องเพลงด้วยกัน ทุกครั้งที่มีปัญหาเราไม่เคยทิ้งกัน และโอ๊ตจะอยู่ตรงนั้นเพื่อเพื่อนเสมอ โอ๊ตไม่ใช่แค่เพื่อน แต่เป็นเพื่อนที่ทุกคนไว้วางใจ เป็นคนที่คอยสร้างแรงบันดาลใจ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนเสมอ และเป็นความสุขของเพื่อนๆของครอบครัว แต่ด้วยเส้นทางชีวิตเป้าหมายและหน้าที่ของทุกคน ทำให้เราได้ห่างกัน แม้ว่าเราไม่เจอกัน เรายังคงมีความหวังดีให้กันเสมอ และเพื่อนเพื่อนวิศวโยธามขอนแก่น ได้ลำนำไว้อาลัยว่า เคยร่วมเรียนร่วมเล่นที่มข เมื่อพศสี่หนึ่งจำได้ไหม คือเพื่อนเราที่ชื่อโอ๊ตสัญชัย จากเชียงใหม่ถิ่นกำเนิดเมื่อเกิดมา เรียนวิศวะมขก็แสนหนัก แต่เพื่อนรักก็ภาคเพียรเรียนหนักหนา ทุกค่ำเช้าเข้าห้องท่องตำรา จนจบวิศวกรรมโยธาได้สมใจ เป็นที่รักของเพื่อนทุกๆที่ เป็นที่รักของพี่ทุกๆสาย เป็นที่รักของน้องๆเรียกพี่ชาย เป็นเพื่อนตายของเพื่อนทุกๆคน ได้ยินข่าวไม่ดีของเพื่อนแก้ว ว่าหนักแล้วพาใจให้สับสน ทั้งไหว้พระขอพรและสวดมนต์ จงช่วยดลให้เพื่อนฟื้นคืนชีวี ดั่งสายน้ำไหลไปไม่คืนกลับ เพื่อนมาลับจากไปเหมือนหน่ายหนี ทิ้งพวกเราวิปโยคโศกโศกี มันสุดที่ข่มใจฝืนกลืนน้ำตา จึงกราบก้มประนมนึกอธิษฐาน ขอวิญญาณเพื่อนพ้นทุกสุขหันษา เกิดเป็นเทพเสพสุขทุกเวลา เสวยสุขบนชั้นฟ้าตราบนิรันดร์ ลำดับนี้ ขอรับเกียรติเรียนเชิญ คุณสมควรช่อมาลี ประธานชมรมข้าราชการบำนาญพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงใหม่ จุดธูปเทียนบูชาตู้พระพิธรรม ขอเรียนเชิญครับ